สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามโค้งสุดท้ายของแม่เก๋นะครับ เป็นเลขเพื่อนบ้านฝั่งลาวในวันที่ 12 นี้นะครับ เพิ่นก็ฝันไปแล้วนะครับ ฝันแรกฝันเกี่ยวกับแม่ทัพภาคที่ 2 ล่าสุดนี่ก็ฝันได้เลขสี่ตัวลอยลงมาหา เพิ่นฝันแบบใดก็ลองไปติดตามเลขเป็นโต เลขบ่ได้ตียาก ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คือบ่เปิด
วันนี้ก็มาตามแนวทางแม่เก๋เนาะ
จ้า
ตรงมื้อเนาะ เป็นลาววันที่ 12 นะครับ มื้อวานก็ลงไปแล้วเนาะ วันที่ 11 เนาะแม่ตุ้ย
จ้า
ก็เกี่ยวกับความฝัน เกี่ยวกับแม่ทัพภาคที่ 2
จ้า
ก็ถือว่าฝันดีคักอยู่ เอา ก่อนจะฝันใหม่ก็ถามฝันเก่าก่อน เพื่อพี่น้องเอฟซี ผู้เพิ่นบ่ได้เบิ่ง ผู้เพิ่นบ่ได้ฟังเนาะ
จ้า
เพิ่นจะบ่ได้พลาดโอกาสดีๆของแม่เก๋นะ ยินข่าวว่าแม่เก๋ก็ฝันใหม่ก็ฝันดีคักอยู่ เป็นโตเลย เอา ก่อนจะฝันเป็นโตก็เอาฝันเก่าไปก่อน เอา แม่เก๋ฝันมื้อวานฝันว่าไงครับ
ฝันว่าพ่อแม่ทัพเอา
แม่ทัพภาคที่ 2
เอาดอกคูณไปให้แม่ทัพภาคที่ 2 แล้วเพิ่นก็ถ่ายรูปกับประชาชน แล้วเพิ่นก็ขี่ฮอไป
เจ้าได้เอาให้เพิ่นบ่
แก้วดอกคูณให้
ให้เพิ่น เพิ่นได้รับอยู่เนาะ
จ้ะ
ในฝันนี่แม่เก๋ไปเห็นดอกคูณเลยเก็บ ก็เลยเห็นคนหลาย ก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งว่าเป็นหยังมาเจ้
แล้วก็แม่ทัพภาคที่ 2 เพิ่นมา เขาก็ คนอื่นเขาก็เอาแต่กุหลาบกุหลาบให้ เฮาเอาแต่ เฮามีดอกคูณ เฮาก็เลยเอาดอกคูณให้เพิ่น
ดอกคูณให้เพิ่นเนาะ วันนี้อัน
แล้วย่างกลับมาแล้ว ไปย่างกลับมาแล้ว พอไอ้ลมมันปลิวสีแดง เฮาก็เลยย่างเข้าไปเบิ่ง มันเป็นแบงค์ร้อยในหลวงรัชกาลที่ 10 เต็ม
เต็มเดิ่นเลย
เต็มเดิ่น แบบแบงค์บ่ได้ใช้อะ
แบงค์ใหม่ๆเลย
แบงค์ใหม่ๆ คือออกจากธนาคารจ้ะ
เป็นลานกว้างเนาะ
จ้ะ แล้วเฮาก็ย่างเข้าไปเบิ่ง แต่ว่าเฮาบ่เอา เพราะว่าเฮาย้านเขาจับ เฮาบ่ได้จับอิหยัง เฮาก็ได้แต่เบิ่ง
ครับ บางคนสิว่า เอ้ย แม่เก๋บ่จับบ่ได้เงินดอก บ่แม่นเด้อนะครับ
บ่แม่น
ให้จับยังบ่ได้เงิน
จ้ะ
แม่นบ่ ปกติเป็นซั่นเด้เนาะ
จ้ะ ถ้าฝันว่าจับเงิน จะเป็นเสียเงิน ถ้าเก็บฝันว่าจับขี้ จับทอง จั่งค่อยสิได้
อ๋อ แต่อันนี้บ่ได้จับเงินก็บ่เป็นหยัง
จ้ะ
คิดว่าเข้าอยู่ เพราะว่าสีแดงเด้ ให้เพิ่นจับหมดเลย อาจจะว่า อาจจะบ่ก็ได้ แต่อันนี้เพิ่นบ่ได้จับเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าเห็นเป็นสีแดงเป็นเงินแบงค์ร้อย
จ้ะ จ้ะ
ในหลวงใหม่ๆเลยนะ
จ้ะ
ถือว่าฝันดีคือเก่าเนาะ ฝันเห็นแม่ทัพภาคที่ 2 เนาะ ฝัน เจ้าเคยฝันเห็นเพิ่น มันเคยออกหยังแน่ จำได้บ่
เอ้ย ฝัน
เคยออก 59 นี่เนาะ
59
56 มันบ่
56 เออ แล้วก็วันเกิดท่าน
14 เคยออกอยู่เนาะ
14
ก็เคยออก
จ้ะ เป็น 41 เลย กลับกัน
อ๋อ 41 มื้อนั้น 41 กันวะ
จ้ะ
เพราะว่าจำได้แม่เก๋เคยฝันเกี่ยวเพิ่นเคยออกนะ
จ้ะ
จำบ่ผิด
เป็นเลขกลับ กลับ เป็นเลขกลับ 41
ครับ ก็สิมีวันเกิดเนาะ
จ้ะ
อายุ 59 60 นี่ล่ะ เคยออกอยู่ประมาณนี้ล่ะ ครับ วันเกิดเพิ่นเนาะ 08 ที่ท่านเคยออกเทื่อเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าอันพอหนีจากเพิ่นมา มาเห็นลานกว้างเนาะ
จ้ะ
เห็นลมพัดเงินปลิวแว่งๆ สีแดงเลย นี่ย่างเข้าไปเบิ่ง
ใหม่ๆ เลย
เป็นแบงค์ร้อยเต็มลานเนาะ
บ่มีไผใส่
ครับผม เอาเลขมักคือ 28 ว่าซั่น จ้ะ แม่นบ่ เอาโชว์แม่ตุ้ยเฮา อันนี้โชว์ของเก่าก่อนเด้อพี่น้อง มีของใหม่อีกเด้อนะครับ อันนี้คือของเก่า ญาติพี่น้องลืมนะ เอาแม่ทัพภาคที่ 2 นะครับ อายุวันเกิดเพิ่นวันที่ 14 กรกฎาคม 2508 อายุประมาณ 59 60 เนาะ แล้วก็มาพ้อแบงค์ร้อยหลายหลายนะครับ ก็คือ 100 แม่เก๋มัก 28 เนาะ เกี่ยวกับในหลวงครับ ก็ประมาณนี้เด้อนะครับ แต่ว่าฝันใหม่ก็มีคือเก่าเนาะ ขึ้นคือว่าจะได้ฮอดสี่ตัวเลยนะครับ ตัวเลข เลขบ่ได้ตีว่าซั่นเพิ่นว่า เฮารอฟังต่อ เอานะครับ บางครั้งที่หมอรวยต้องเว้าซอยนี่บ่เป็นหยังเด้อนะครับ แม่เก๋คิดบอกเลยสิดังหน่อยเนาะ
จ้ะ
ก็เลยเว้าซอยลาวเพื่อให้ลาวคิดออกนะครับ นี่
ไอ้เมื่อวาน
นี่
ผัวเพิ่นพา เอ้ย <laughs>
โอ้
เขาพาไปซื้อไอ้เห็ดอยู่บ้านโน่นจ้ะ วันที่เก๋ไปไหว้ศาล ไหว้ศาลอยู่หน้าบ้านเพิ่น ศาลใหญ่อยู่จ้ะ
โอ้ ศาลใหญ่
เก๋กลับมา กลับมาเก๋ก็เลยฝัน เป็นศาล แต่ว่าศาลบ่แม่นศาลอันนั้นเลยจ้ะ บ่แม่นศาลที่เฮาไหว้
ศาลหน้าบ้านเพิ่น ศาลเฮือนเพิ่น
บ่แม่นศาลเฮือนเพิ่น แต่ว่าในฝันน่ะเป็นศาลบักใหญ่เลย แล้วก็พอเฮาย่างเข้าไป มันมีเลขปลิวมาหาเฮาแหม ให้เฮาจับแหม จับ ไอ้ปลิว ไอ้เลขแรกปลิวมาหาเฮามันเป็นเลข 4 ปลิวรอบสองเป็นเลข 6 ไอ้ปลิวเลข ไอ้รอบสามแหม 0 0 แล้วก็อันนั้น
4
พอสุดท้ายเป็นเลข 3
เอาไง ปลิวมาทีละใบ
จ้ะ
ใบแรก 4 ใบสอง 6 ใบสามนี่ 3 แล้วก็ 0 สี่ใบ เป็น 4630 เนาะ อันนี้คือฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนมันเป็นแบบนี้จ้ะ
คือตอนไปซื้อเห็ดนี่แม่เก๋อธิษฐานขอบ่
เก๋ไหว้อะ เก๋บ่ฮู้ แต่เก๋ไปแล้วเก๋ก็ยกมือไหว้แล้วก็มองเพิ่น
ก็แค่นั้น
จ้ะ
บ่ได้ขอได้หยังบ่
มันคือเฮาขออนุญาตเข้าไปเฮือนเพิ่น เพราะเฮือนเพิ่นเป็นเฒ่าแก่เห็ดนะ เก๋ก็บ่แน่ แล้วเก๋ก็มาบ้าน แล้วเก๋ก็กราบหมอน กราบหมอนแล้วก็ขอให้ฝันดีๆ ฝันงามๆ ถ้าให้ลูกหลานมีโชค ถ้าเลข ไอ้ เก๋หมายถึงว่าถ้าเลขเก๋ฝันรอบแรกอะ มันเข้า เก๋จะบอกเพิ่นว่า อย่าให้มีฝันมาตื่มจังซี้นะ แต่ว่ามันมีอะนะ
มีมาเติม นี่เป็นตัวเลยเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าฝันดีแฮงเนาะ เลขของตัวลาวพอดีเลย อ่อยต่อย แม่เขียวน้อยก็จังซี่ล่ะ
<laughs>
เออ
เห็นนะ
เออ เขาบ่ได้เขียนลงเลยเนาะ แต่ข้อยมักอยู่เด้
นี่แหม
อันแล้วว่าข้อยมักอยู่
มันนี่เด้ เบิ่ง
ลาวสี่ตัว
นี่เลยล่ะ
โชว์ตัวเลขตัวแม่ตุ้ยเฮา
อู้ เข้ากันหลาย
ถือว่ามักอยู่ มักนำอยู่ ถือฝันงามเนาะ เอา อันนี้เป็นฝันของแม่เก๋ล่าสุดเด้อนะครับ ฝันว่าเห็นศาลพระภูมิแม่เนาะ ศาลบักใหญ่ว่าซั่นว่า ในฝันแม่เก๋เห็นหยังมันต้องเลขมันลอยมาซื่อเองติ
เออ เก๋ไป ในฝันน่ะย่างเข้าไป มันก็เป็นศาล แต่ว่ามันศาลใหญ่ก็อยู่หั่น
ในฝันใหญ่กว่า
ยก เก๋ก็ไปกราบ กราบสามเทื่อ แล้วเก๋ก็ยืนขึ้น มันก็มีลมพัดแฮงๆ เนาะ มันก็เป็นตัวเลขปลิวมาหาเฮา
4630 ปลิวมาทีละใบ ใบแรก 4630 เนาะ เอามาเลย ขออนุญาตตัดเด้อนะครับ 46 63 30 40 60 43 เนาะ เอา แม่เก๋ได้คือแม่เขียวน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เขาบ่เคยเป็นตัวเลขจักเทื่อ บาดนี้เป็นตัวเลขสี่ตัวเลยเนาะ
เก๋ว่าความรู้สึกเก๋บ่มั่นใจ
ก็ธรรมดาเนาะ เพราะว่าเพิ่นเคยฝันเป็นตัว เพิ่นว่าเพิ่นบ่มั่นใจเรื่องเลขเป็นตัวปานใด แต่ก็ลองเบิ่ง หาภูมินี่เพิ่นดี หาภูมินี่เพิ่นตั้งใจให้เฮาเนาะ ก็ยังก็เกิดขึ้นได้เด้อนะครับ มาเลยตัดให้สามตัวเป็น 630 436 เนาะนะครับ หรือ 463 ก็ได้เลยแต่พี่น้องเด้อนะครับ มื้ออื่นพาไปก่อน <laughs> เลยเขียน 436 เนาะ
จ้ะ
ตัดให้ก็ประมาณนี้ล่ะ แม่เก๋มักตัวใดก่อน ตัวมัก
เก๋มัก 30
มัก 30 ตัวเดียวเนาะ แต่ว่า 63 หมอรวยมักเด้อ ขออนุญาตวงให้นำนะครับ ก็ประมาณนี้เด้อนะครับ ฝันไว้ล่าสุด อ้าว เป็นโชคเป็นชัยนะปู่เอ้ยเนาะ ให้โชคให้มันสิพาแม่เก๋ไปอีกเนาะ ซื้อดอกไม้ไปให้เพิ่น
มันเป็นเฮือนเพิ่นเนี่ย
เอาเฮือนเราก็ขอได้เด้อล่ะ
เข้าไปมันเป็นหน้าบ้าน
เฮาก็ทำท่าไปซื้อเห็ดเองตัว
เต้
ก็เต้ยังอีหลีแหละเนาะ
เต้
เออ ทำท่าซื้อเห็ดกับดอกไม้ไปไหว้นำแน่ตัวก็เลยเนาะ
ซื้อเห็ดใส่บ้านโนน
บ้านโนน เพิ่นเป็นเฒ่าแก่เห็ด
เห็ดบดบ่
ศาลเพิ่นเลยไงเลยงามเลยอยากไหว้ว่าในความคิดของ ก็เลยไหว้ แต่ว่าบ่ได้ขอเลข
มันบ่งามหรอก แต่ว่าในสายตาเก๋มัน
ขลัง
มันในสายตาเก๋ เก๋ไหว้ เหมือนเฮาไป
ไปใส่ก็ไหว้เนาะ
ไปขอเข้าเฮือนเพิ่น เพราะเฮาบ่เคยเข้า บ่เคยเข้า บ่เคยเข้า มีศาลเฮาก็เลยไหว้ เหมือนเฮาขออนุญาตเพิ่นนะ
เลขเก่ายังมักบ่
มัก 10
มัก 10 คือเก่า มักเลข 10 บ่
มักเลข 10 กับ 60 นี่ไอ้
โอ้
ฝันแรก
ฝันแรกนี่มัก
มัก 10 กับ
60
มัก 10 กับ 60
แล้วอายุ อายุพ่อหลวง ไอ้วันเกิดพ่อหลวงเหมือนมันลดลงอะ เหมือนความชอบลดลง มักอยู่ แต่ว่ามันลดลง
โอ้ ลดลงซื่อ ก็เลยเป็นมัก 10 กับอัน 60 ในฝันแรกเนาะ ฝันสองนี่มามัก 30 พี่น้องมักสี่ตัว ก็ซื้อเลยเนาะ สี่ตัวเนาะ
ค่ะ
มันน่าซื้ออยู่ เลขสี่ตัวซื้อง่ายอยู่เนาะ ลองเบิ่งตัว นี่ยังก็เกิดขึ้นได้เด้ 4630 สี่ตัวแตก เอ้ย
สิแม่นบ่ล่ะ <laughs> แตกสองตัวก็ได้
เจ้ฮะ สองตัว สี่ตัวโลด มักสี่ตัวนี่ละ เอา ให้โชคให้มันให้รวยนำแม่เก๋เด้อนะครับในวันนี้
สาธุ
เอาโชว์เลขใหม่ก่อนนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เลขใหม่ฝันใหม่ล่าสุดเด้อนะครับ ฝันว่า
เอฟซีทุกคนถูกเด้อจ้ะมื้อนี้
สาธุ ตัวใดล่ะ
รวยๆ
นี่แม่
ถูกตัวใดแล้ว
เอาเจ้าแม่ตัวใดอะ เอ้า
มัก เจมมัก 30
30
30 เนาะ
กับเลข 10
เลข 10
ค่ะ
ครับ ยังอีก 60 บ่แม่นบ่
60
ครับ มักสามตัวเนาะ เมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
เอา ส่วนฝันล่าสุดนี่ ฝันเห็นศาลพระภูมิใหญ่ ก็เลยไปไหว้ ไหว้แล้ว ก็เลยเห็นลมพัดมา เลขปลิวมาทีละใบนะครับ 4 4 มาก่อนหมู่ แล้วก็ 6 แล้วก็ 3 แล้วก็ 0 เนาะ หมอรวยก็ตัดให้ 46 63 30 40 60 แล้วก็ 43 เฮาตัดตามหน้าที่เนาะ
ค่ะ
ส่วนตัวเพิ่นมักนี่คือ 63 เออ เพิ่นมัก 30 นะครับ
จ้ะ
หมอรวยมัก 63 เลยวง 63 ให้ นะครับ เอามาเบิ่งฝันเก่านำบัดนะ
ฝันแรก
ฝันแรกเนาะ ฝันแรกแหกมานเขาว่า
จ้ะ
ฝันแรกแหกมาน เมื่อกี้เราคนฝันดีเด้
แม่
ว่าสามีก็ไปฝันเห็นใน
แม่ทัพ
แม่ทัพภาคคือกัน
แม่ทัพก็รอ
นากะภาคก็ไปฝันคือกันเด้ เพิ่นว่าฟังว่าในลงเอาล่ะ ที่เพิ่นฝันว่าอันนายกสั่งจับแม่ทัพภาคใส่กุญแจมือเพิ่นเนาะ
จ้ะ
หรือเลขสามีกับภรรยาเขาแล้วเกี่ยวกับแม่ทัพก็เป็นไปได้คือกันนะครับเนาะ ก็วิเคราะห์เอาเด้อนะครับ มันเป็นเลขฝันย่อมได้ตี ให้เลขบ่มักตีก็ไปเบิ่งเอาสามสี่ตัวแม่เก๋เลยเนาะ อันนี้เลขตีเด้อนะครับ ก็มีอายุเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
อายุก็ 59 60 เกิดวันที่ 14 2508 นะครับ ส่วนเลขเพิ่นมักก็คือ 100 แล้ว เพราะว่าหนีจากแม่ทัพภาคมาก็มาพ้อเงิน 100 เต็มเนาะ เป็นแบงก์ในหลวงรัชกาลที่ 10 หลายหลายนะ
จ้ะ
ก็เลยตัดให้ 10 กับ 00 ส่วนเลขแม่เก๋มักก็คือ 28 ลดลงแล้วเพิ่นว่า เลยมาถิ่มน้ำหนักให้ 10 กับ 60 แทน
จ้ะ
เนาะนะครับ ส่วนสี่ตัวเนี่ยเพิ่นก็มัก 30 หรือพี่น้องผู้ใดอยากรวยก็ซื้อสี่ตัวโลด อ้าว โชคๆ กันมานะครับ
โอ้ย อยากรวยก็เอาสี่ตัวมันจัง
เนาะ
จังรวยไว
เขาก็ซื้อหยอดไว้ 5 บาท 10 บาทก็ได้เด้อล่ะ
เนาะ
มันมีเสียงเสียหายเนี่ยเนาะ
อันเขานี่ก็สิบ่
เออ ตุ่มจะไปเฮ็ดตุ่มนี่เฮาไหม
บ่แน่เด้เนาะ
เออ ยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ค่ะ
เอา ขอบคุณแม่เก๋หลายครับ สวัสดีครับ
สวัสดี